สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูรถลงใหม่นะคะ รถเข้าใหม่อยู่สามคันนะคะ มีเป็นเมก้าหัวตอนเดียวมาสองคัน เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ทั้งสองคันนะคะ แล้วก็เป็นฟูโซ่หัวปลาดุก หัวแคปเครื่อง หก เอ็ม หกศูนย์ คันนี้เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เอาลงจากรถ ส่วนอีกสองคันลงเสร็จแล้วนะคะ พอดีมาไม่ทัน เดี๋ยวจะพาไปดูคันที่ลงเสร็จนะคะ ตัวนี้เป็นมิซูฟูโซ่หัวปลาดุกแคปเครื่อง หก เอ็ม หกศูนย์ นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ตัวนี้ได้กันชนเลดมานะคะ สด หัวสดเลยทีเดียวนะ เป็นคัสซีนอกยาวประมาณ หก เมตรนะคะ ตัวนี้ดูสภาพแล้วสดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาดูคัสซีใกล้ๆ คัสซีตัวนี้สวยนะคะ คัสซีนอก มาแบบสวยเลยเป็นคัสซียาวนะคะ ถังน้ำมันยาวส่วนตัวนี้เป็นเมกาตอนเดียวเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี นะคะ สองร้อยสิบ เครื่องคอมมอนเรลนะคะ เทอร์โบอินเตอร์ ลงเสร็จแล้วนะคะ ลองติดเครื่องอยู่ ช่างกำลังแยกน้ำมันติดเครื่อง ติดแล้วนะคะ ใครมองหาเป็นหัวเมกาตอนเดียวเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี มาดูตัวได้นะคะ ตัวนี้ ถือว่าสดทีเดียวนะ สดไม่สดอยากดูตัวจริงมาดูได้ที่อู่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งที่ลงเสร็จก่อนเพื่อนสองสามคันข้างในคือกำลังตกแต่งให้ลูกค้าอยู่นะคะ ลูกค้าจองหมดแล้ว ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง เจ็ด อี เหมือนกันนะคะ หัวตอนเดียว เมกาหัวตอนเดียวเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ คอมมันเร็วเหมือนกัน เป็นคัสซียาวมาเหมือนกันนะคะ หน้าจะประมาณ หก เมตรอยู่คัสซีที่ยังไม่ได้ย่น อันนี้คือเดิมๆมาจากนอกเลยนะคะกำลังลงเสร็จ เครื่องเกียร์ยังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวพาดูภายใน ภายในก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ คือเดิมๆมาแบบนี้ แต่ว่าถือว่าสวยทีเดียวนะ ขนาดว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะ แต่ถือว่าสดมาก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะตัวนี้ ตรงกลางตัวนี้จะเป็นเบาะนั่งได้นะ ไม่ใช่เก๊ะเก็บของ ผ้าม่านมาเต็มนะคันนี้ สวยมากคอนโซลคันนี้ สวยไม่สวยอยากดูตัวจริงมาดูได้ที่อู่นะคะ สองคัน สองคัน โอ้สามคันนี้ที่ลงมาเนี่ยยังยังยังว่างอยู่นะ เป็น ฮีโน่สองคันแล้วก็มิซูหัวปลาดุกคันหนึ่ง ใครมองหามาดูตัวจริงได้ที่อู่เลยนะคะ ยังโสดค่ะยังโสด หัวสดภายในก็สดนะคะ วันนี้พาดูแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ